วิธีการปล่อย Hotspot Wi-Fi จากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับให้กับมือถือเครื่องอื่นๆ สวัสดีครับผมเด่นนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องผมอีกแล้วนะฮะก็วันนี้นะผมก็จะเป็นคลิปต่อยอดจากคลิปเมื่อปีสองปีที่แล้วนะฮะที่ผมได้ทำคลิปว่าถ้าเพื่อนๆมีคอมพิวเตอร์เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะแชร์ Wi-Fi ให้กับมือถือนะครับเครื่องอื่นๆได้นะครับตอนนั้นเนี่ยผมซื้อคอมพิวเตอร์เป็น Acer Swift หนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ Windows สิบนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมใช้ Acer Swift สามนะครับแล้วก็ใช้ Windows เวอร์ชันสิบเอ็ด แล้วนะครับ ยู ไอ หรือว่าหน้าตาเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่า เพื่อนๆที่อัปเดตเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด เนี่ยยังสามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้อยู่นะครับข้อดีของมันนะครับมีอยู่สองข้อก็คือข้อที่หนึ่งก็คือช่วยให้เราประหยัดไม่ต้องซื้ออินเทอร์เน็ตเพิ่มนะครับข้อที่สองก็คือลดความยุ่งยากนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องให้เครื่องนั้นล็อกอินให้เครื่องนี้ล็อกอินก็คือทำการล็อกอินกับคอมพิวเตอร์ของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ก็ให้คอมพิวเตอร์ของเรานี่แหละล็อกอินแค่เครื่องเดียวนะครับ อ่ะ โอเคไปดูกันนะครับต่อไปไปดูกันว่า วิธีการนะครับในการ ใช้งานนะครับใน Windows สิบเอ็ด เนี่ยทำยังไงนะครับถ้าจะสังเกตนะครับเพื่อนๆจะเห็นตรงด้านล่างนะครับผมตรงนี้ตรงนี้นะฮะนะตรงนี้นะแถบตรงเนี้ย ถ้าเวลาเราคลิกลงไปนะครับทั้งสามแถบเนี่ยมันจะเป็นปุ่มเดียวกันมันจะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็ต่อ Wi-Fi ปกตินะฮะเพื่อนๆสามารถที่จะต่อ Wi-Fi นะฮะที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับเราอยากจะปล่อย Hotspot Wi-Fi ทำยังไงนะครับเพื่อนๆต้องใช้สองนิ้วนะครับผมใช้สองนิ้วนะครับ แตะลงไปที่ Touchpad นะครับอ่าหรือถ้าใครมีเมาส์นะครับก็ใช้เมาส์คลิกขวา ซึ่งหลังจากที่เราคลิกขวานะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาบอกว่า Network and Internet Setting นะครับคลิกลงไปตรงนั้นนะฮะ มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมมันจะขึ้นหน้าตาตรงนี้อ่าเปิดปิด host อ่าเปิดปิด Wi-Fi นะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ส่วนถัดลงมาบรรทัดที่สามนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า Mobile Hotspot นะครับอ่าเราสามารถที่จะ กดลงไปกดตรงไหนก็ได้นะครับบริเวณนี้กดลงไปนะครับก็จะเข้าสู่หน้า Setting นะครับตรงนี้ปุ่ม on off เราสามารถเปิดและปิดได้นะครับ บรรทัดที่สองเนี่ยเขาก็จะถามว่า share my internet connection from นะครับ from อะไรนะฮะก็คือเรารับรับผ่าน Wi-Fi นั่นเองนะคือเราไม่มีซิมไม่มีอะไรนะฮะเราก็รับผ่าน Wi-Fi บรรทัดที่สามก็คือ share over นะฮะ share over ก็คือเราเนี่ยจะปล่อย hotspot Wi-Fi ในรูปแบบไหนรูปแบบ Wi-Fi นะครับเข้าถึงมือถือหรือจะปล่อยผ่านบลูทูธนะฮะผมแนะนำว่าเป็น Wi-Fi ดีกว่าเพราะว่า Wi-Fi เนี่ยมันก็จะให้ speed ที่แรงกว่าบลูทูธนะครับผมทดลองมาแล้วนะคือมันแรงกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่าจะตั้งชื่อ Wi-Fi ว่าชื่อว่าอะไรนะครับ รหัสผ่านอะไรนะฮะ แล้วก็เราสามารถ edit ได้ด้วยนะ edit ได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะฮะ วิธีการเปิดใช้งานก็คือเปิดปุ๊บ ใช้งานได้แล้วนะครับ แค่นี้ใช้งานได้แล้วนะ หลังจากที่เปิดปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมี pop up นะฮะ หรือว่าอีกบรรทัดหนึ่งเพิ่มเข้ามานะครับ เขียนว่า save power saving นะฮะ มันจะเขียนว่า when no device are connect นะครับ automatically นะครับ turn off mobile hotspot อันเนี้ยหมายความว่ามันจะตรวจจับว่าถ้าช่วงไหนที่ไม่มีการ connect หรือว่าไม่มีการเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้งานเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ปล่อย hotspot Wi-Fi ละ มันจะปิดตัวอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือข้อดีมากๆนะฮะ มันจะได้ประหยัดแบตด้วยนะครับ แต่ถ้าเราแบบเอออยากจะปล่อยตลอดเวลาเนี่ย เราก็ turn on ไว้นะฮะ มันก็จะคงสภาพ mobile hotspot ไว้นะครับ แค่นี้นะครับผม รหัสผ่านกับชื่อก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ของเพื่อนๆก็ลองตรวจสอบดูแล้วกัน แล้วก็ลอง edit ดูแล้วกัน ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วก็น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกัน ส่วนใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอื่นๆเนี่ยในบางทีคอมเมนต์ไว้แล้วผมอาจจะไม่ได้อ่าน เพราะว่า YouTube ในบางทีเขาก็ปิดกั้นไม่ให้คอมเมนต์เนี่ยมันโผล่ขึ้นมา คือผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันบล็อกด้วยสาเหตุอะไรนะครับทำให้ผมไม่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็เข้าไปตอบนะครับ อันนี้ต้องขออภัย ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาพูดคุยกันมากขึ้นนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอนะครับ หรือไม่ก็เพื่อนๆก็เข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีไลฟ์สดนะครับใน YouTube บ่อยขึ้นนะ จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ ไอ ที จะเป็นรีวิวนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการสอนการทำไลฟ์สดนะครับ ด้วย โอ บี เอส ด้วย Prism Live ด้วยมือถือนะครับ แล้วก็คุยถึงอุปกรณ์ในการไลฟ์ด้วยนะ ถ้าใครสนใจเรื่องเหล่านี้เนี่ย ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ